กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับสถานการณ์โรคทางเดินหายใจตะวันออกกลางหรือโรคเมอร์สในประเทศไทยโดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพร้อมแจกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการกินร้อนช้อนกลางล้างมือช่วยป้องกันโรคซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่องานรู้ทันป้องกันรับมือเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดและทำความเข้าใจรวมถึงแนะนำวิธีป้องกันโรคให้แก่ประชาชนชาวไทยและกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพันตำรวจเอกนิธิธรจินตกานนท์รองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวย้ำว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความมั่นใจและสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคเมอร์สเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคด้วย สำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวชาวตะวันออกกลางที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเฉลี่ยวันละ 8 คนซึ่งถือเป็นจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับชาติอื่นจึงไม่น่ากังวลใจเพราะระบบสาธารณสุขของไทยมีระบบที่ดีสามารถรับมือได้จึงไม่น่าเป็นกังวล
ประเทศไทยเราเองสามารถที่จะควบคุมปัญหาของโรคภัยต่างๆเนี่ยด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วนะครับและตำรวจท่องเที่ยวเองนะครับก็ไม่เพียงเฉพาะเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เท่านั้นนะครับเราพร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่ง คนไทยเองนะครับที่ประสบปัญหาในเรื่องของปัญหาเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราก็ติดต่อทางตำรวจท่องเที่ยว
ด้านกรมควบคุมโรคยืนยันว่าผู้ป่วยโรคเมอร์สรายที่ 2 ของไทยซึ่งเป็นชายชาวโอมานขณะนี้อาการยังทรงตัวรับประทานอาหารได้เป็นปกติไม่มีไข้ช่วยเหลือตนเองได้และมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากโดยยังรักษาตัวอยู่ในห้องแยกโรคที่สถาบันบำราศนราดูรส่วนผู้สัมผัสผู้ป่วยรายนี้มี 252 คนมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อ 37 คนแต่ทั้งหมดยังไม่ใช่ผู้ป่วยและยังไม่มีการแพร่โรคสำหรับการรับมือการเป็น Medical Hub ทางกรมควบคุมโรคยืนยันว่ามีการวางมาตรการอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันโรคร้ายแรงที่อาจจะเข้ามาในไทยพร้อมเน้นย้ำกับประชาชนว่าไม่ต้องตื่นตระหนกเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการที่สามารถรับมือได้
ก็ต้องระวังนะคะเวลาเข้าอยู่ในชุมชนก็หลีกเลี่ยงอยู่ในชุมชนแออัดนะคะให้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วโดยเฉพาะบุคคลที่เดินทางมาจากทางตะวันออกกลางนะคะถ้าหากว่าเผื่อมีอาการไข้ไอนะคะผิดปกติเราต้องรีบเข้าหาหมอนะคะหรือจะโทรถาม1422นะคะเป็นสายด่วนของกรมควบคุมโรคที่จะตอบปัญหาของท่านได้ทุกคนค่ะ
มาตรการตั้งด่านเฝ้าระวังและควบคุมโรคทั้ง 68 แห่งทั่วประเทศตามด่านตรวจคนเข้าเมืองต่างๆก็เพื่อป้องปรามปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่ที่อาจจะเข้ามาในประเทศไทยส่วนมาตรการป้องกันโรคเมอร์สคือหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในที่แออัดดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงและดื่มน้ำมากๆหากพบผู้ป่วยหรือสงสัยว่าจะติดเชื้อก็สามารถแจ้งได้ที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อช่วยกันป้องกันและตรวจสอบ